สวัสดีครับวันนี้ผมยังหวน Paisarn Technic ครับก็จะมาให้ดูวิธีการนะครับ ในการที่เรานะครับบางทีเราอยากจะใส่สาย เราอยากจะทำ sub box เองนะครับ หรือว่าติดตั้ง power เสียงกลางเอง สายไฟนะครับที่เราจะแหย่จากห้องโดยสารจากฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยไปที่ห้องโดยสารเนี่ยเราควรจะแหย่ตำแหน่งไหนนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับวันนี้ผมยังหวนนะครับ Paisarn Technic ครับกับช่างบอมนะครับก็จะมาให้ดูวิธีการนะครับที่เราจะใส่สาย sub box หรือว่าใส่สายไฟ หรือใส่สายไฟ power อะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปช่องไหนที่ง่ายที่สุดนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการกันครับ ตำแหน่งนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับในการที่เราจะใส่สายเข้าไปนะครับนะครับเดี๋ยวช่างบอลจะชี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ เห็นนะครับ
ตอนนี้จะมืดทำไม มืดมืดครับ
เห็นไหม ครับ จะมีตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ เห็นไหมครับ จากปลายที่ผมชี้นี่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าออกจากข้างหน้าออกตรงไหนนะครับ เวลาที่เราใส่สายเน้นนี้นะครับ ว่าทุกตัวว่าจะใส่ sub box หรือว่าใส่ เพราะว่าเสียงกลางหรือ power ต่างๆนะเราควรจะมีพวกฟิวส์นะครับ แล้วก็นะครับ ท่อกระดูกงูนะครับกันสายไฟมันร้อนจัดแล้วมันละลายนะครับเพราะห้องเครื่องข้างหน้าเนี่ยมันร้อนมากนะครับ อันนี้เราไปดูนะครับว่าข้างหน้ามันออกไปที่รูไหนกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ เพราะว่านะครับ ครับเห็นตำแหน่งนะครับที่ออกมาจะมีท่อนะครับของแอร์นะครับ พัดลมแอร์นะครับและอยู่ข้างๆพัดลมแอร์ตรงนี้นะครับอะไรให้ดูที่ปลายสายนะครับเห็นไหมครับ ถึงไหมบอม
อืมนี่
มือบังอีกมือปิดไป
เออนี่อันนี้ชัดแจ๋วเลยครับ
มือปิดไป
นี่นะอยู่
นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาที่รูนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับ เดินนะครับ เดินเก็บงานมาตามข้างๆแบบนี้ ครับ เก็บงานมาตามข้างๆต่างๆแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับช่างบอมนะครับ แล้วก็ผมยังหวนนะครับ ก็มาให้ดูวิธีการใส่สายนะครับ sub box หรือว่า power เสียงกลางหรือ power กับ sub ก็ได้นะครับ ในการที่ท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากจะทำเองนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาให้ดูวิธีการง่ายๆกันนะครับ ขอบคุณนะครับ จากเรา Paisarn Technic ครับ สวัสดีครับ